สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องเล่น DVD ยี่ห้อ Pioneer นะครับ นี่คือ Pioneer DVD Player DV สามเก้าสาม นะครับนี่ครับ Pioneer DVD Player DV สามเก้าสาม นะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ แต่สามารถกด Stop อ่ากด Play แล้วก็กด Open เอาถาดออกหรือว่ากดปิดได้เลยนะครับ ผมต่อมอนิเตอร์เล็กไว้นะครับ ยี่ห้อ Pioneer แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ จะมาทำการทดสอบดูนะครับ ว่ายังเล่นแผ่นได้ดีหรือไม่นะครับ ผมถอดฝาออกแล้วนะครับ เครื่องในนี่โอ้โห คุณผู้ชมนะครับ มีอะไรมีเทคโนโลยีนี่ล้ำเหลือเกินนะครับ ของ Pioneer เขานะครับ ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนี้ดีเกินตัวจริง ๆ นะครับ ตัวนี้อ่ามีช่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันมีตัวนี้จะมีเป็น Optical แล้วก็ Coaxial ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ วี หรือว่า อาร์ ซี เอ เหลืองแดงขาวแล้วก็อ่า Component นะครับ มีมีครบเลยนะครับ มี Component แล้วก็จะมี Coaxial นะครับ แล้วก็ Optical นะครับ ถอดรหัสเสียง Dolby Digital หรือว่า ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ ผ่านช่องต่อ Digital Out นะครับ พวกประเภทอ่าถ้าให้เสียงนะครับ ให้เสียงดีดิจิตอลนะครับดิจิตอล ห้าจุดหนึ่ง หรือว่านี่ครับ ดี ที เอส นะครับ ตามโลโก้นะครับ ผ่านช่องต่อ Optical นะครับ ให้เสียงดีมากๆนะครับ ถอดรหัสเสียงได้แจ่มเลยนะครับ ถ้าหากว่า Amplifier ของเราเป็นแอมดิจิตอลนะครับ ก็ต่อออกจากช่อง Optical หรือจะเป็น Coaxial ก็ได้นะครับ สัญญาณเสียงนะครับ ในส่วนของสัญญาณภาพที่จะให้ภาพคมชัดดีที่สุดสำหรับเจ้า Pioneer ตัวนี้ก็คือช่องต่อ Component นะครับให้แม่สีสามสีเลยนะครับ นั่นก็คือแดงเขียวน้ำเงินนั่นเองนะครับ เป็นช่องต่ออ่า Component นั่นเองนะครับ ถ้าต่อเส้นเหลืองๆเส้นเดียวนะครับ ความละเอียดความคมชัดก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ แต่ผมก็ไม่มีสาย Component ก็ต่อแค่ เอ วี นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ มา มาเปิดถาดแล้วก็ทดสอบเอาแผ่นใส่เข้าไปดูนะครับอ่าใส่ไม่ทันนะครับ มันรวนนะครับ เพราะว่าฝุ่นเกาะเยอะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับอ่ะใส่เข้าไป แล้วก็กดปิดถาดเข้าไปนะครับอ่าแผ่น DVD ก็จะหมุนหมุนลักษณะแบบนี้นะครับ นี่หน้าจอมอนิเตอร์ก็จะบอกอ่าสัญลักษณ์นะครับ ว่ากำลังเล่นอยู่นะครับนี่ครับเล่นแล้วนะครับ หมุนหมุนอยู่นะครับ นี่ครับ ให้ภาพคมชัดสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม นี่คือเครื่องเล่น DVD Pioneer ครับ Pioneer DV สามเก้าสาม นะครับ Pioneer DVD Player DV สามเก้าสาม นะครับ ถอดรหัสเสียง Dolby Digital แล้วก็ ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็เล่นได้ดีทีเดียวครับ นี่ตัวสัญลักษณ์ต่างๆตรงนี้ อือหือแน่นปึกเลยนะครับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ยังเล่นได้ปกติอยู่นะครับ อ่าลองปุ่มลองกด stop นะครับ นี่ปุ่มนี้ ใช่ปุ่ม stop ไหมนะ อ๋อ ต้องกดแรงๆหน่อยนะครับ น่าจะต้องหารีโมทแล้วนะครับ อ่ะ เล่นต่อ ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าลองลองกรอเดินหน้าดูนะครับ ได้ไหม อ๋อ ปุ่ม enter อ๋อ ปุ่มกรอเดินหน้าตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มกรอเดินหน้าตรงนี้ อ่ะ ลองลองดูนะครับ
แต่เขาเปิดศึกษาเพลงและตอบคนไม่มีใครพักของนั้น ผมไม่งมงายเรื่องไสยศาสตร์หรอกครับ
ปุ่มปุ่มน่าจะลวนนะครับ ไม่ไป อ๋อ อ๋อ ไปอยู่นะครับ นี่ไปไปอยู่ถอยหลังไปอยู่ เท่าที่ลองนี้ก็ก็ไปอยู่นะครับนี่ครับ
ลาบอเรีย ลอเรนฝรั่งเศส
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ต้องหารีโมทมาสั่งงานจะดีดีที่สุดนะครับ นี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ Pioneer DVD Player DV สามเก้าสาม นะครับ ตัวนี้ข้างในเครื่องในนี่ยังคงสวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ